สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพามาชมบอนสีสวยๆนะคะ หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ที่เห็นหน้ากล้องนะคะ สายสุดนั่นจะเป็นสายพระเนตรนะคะ แล้วก็สีชมพูที่เพิ่งเริ่มกัดนี่จะเป็นมณีเมธานะคะ จะกัดเรื่อยๆจนเป็นชมพูได้ทั้งใบเลยนะคะ ไม้ตัวนี้ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปชมอีกนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชม ไซส์อื่นๆ แล้วก็สายพันธุ์อื่นๆด้วยนะคะ มีเก็บเงินปลายทางค่ะ ก็สามารถโทรนะคะ สอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร 0642824363 นะคะ เบอร์นี้โทรได้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็มี QR code เพิ่มเพื่อนไลน์มุมบนซ้ายมือได้นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะอันนี้จะเป็นหอกสตะโลหะนะคะ ตัวนี้จะกัดสีด้วยนะคะ ตอนเด็กจะออกเขียวนะคะ แต่ว่าโตขึ้นนะคะ สีจะออกแบบส้มๆแบบนี้กัดได้ทั้งใบเลยนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ 50 บาทนะคะ หอกสัตตะโลหะค่ะแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น9แต้มนะคะสำหรับ9แต้มก็จะมีสีประมาณนี้เลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ให้ไป 150 บาทนะคะสำหรับ9แต้มนะคะ อันนี้สีจะออกชมพูนะคะ ออกพาสเทลเลย มีชื่อว่าเพชรไพรินนะคะ เพชรไพริน อันนี้ให้ไปต้นละ 50 บาทค่ะ เพชรไพรินนะคะ ม่านนางพิมพ์นะคะ อันนี้กัดมาเรื่อยๆเลยนะคะ ม่านนางพิมพ์เขาเป็นไม้กัดสีนะคะ กัดชมพู ก็จะกัดได้ทั้งใบเลยนะคะ อันนี้อยู่ที่ราคาต้นละ 60 นะคะ ต้นโตแล้วกัดสีแล้วนะคะ นี่นะคะ จากที่พื้นหลังนะคะ ก็จะเป็นม่านนางพิมพ์ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นซับพูนผลนะคะซับพูนผลก็เป็นไม้ด่างนะคะนี่อันนี้เป็นกระถาง4นิ้วนะคะหนูให้ไปต้นละ100 บาทนะคะซับพูนผลค่ะ ชื่อดีเลยนะคะ ไม้ตัวนี้เป็นไม้ด่างนะคะ อันนี้ไก่แก้วสวรรค์นะคะ ไก่แก้วสวรรค์นี่อันนี้ให้ไป120 บาทนะคะ ไก่แก้วสวรรค์กัดหน้ามาแล้วนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นเสน่ห์ดารานะคะ อันนี้จะเป็นแบบไม่ด่างนะคะ ใครสนใจหนูขออยู่ที่ต้นละ60 บาทนะคะเสน่ห์ดาราค่ะ ตัวนี้จะออกสีแบบว่าเนี่ยค่ะ บอกไม่ถูกเลยนะคะ มันออกเปิดๆด้วย แล้วก็จะมีเม็ดแดงนะคะ กระจายทั่วใบเลยนะคะ อันนี้นพเก้านะคะนพเก้าก็ให้ไปอยู่ที่กระถางละ80 บาทนะคะ ด่างมาแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นเขาสมิงนะคะ เขาสมิง เขาจะกัดหน้าออกสีส้มๆแดงๆแบบนี้นะคะ กัดมาแล้วเลยนะคะ อันนี้กัดแต่เด็กค่ะ ให้ไปต้นละ70 บาทนะคะสำหรับเขาสมิงนะคะ อันนี้จะเป็นเทพเทวานะคะเป็นไม้ป้ายนะคะสำหรับเทพเทวา อันนี้ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะสำหรับเทพเทวาป้ายค่ะ กาคาบพริกนะคะไซส์นี้จะเป็นไซส์4นิ้วนะคะป้ายสวยมากเลยนะคะ4นิ้ววันนี้ฟอร์ม4ใบค่ะใครสนใจนะคะวันนี้มีมาแบ่ง1ต้นนะคะกาคาบพริกต้นนี้ขออยู่ที่250 บาทนะคะกาคาบพริกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะเพชรเจ็ดสี อันนี้แบบด่างนะคะแล้วก็เดี๋ยวพอโตขึ้นเขาจะมีจุดแดงๆขึ้นมาอีกนะคะก็ใครรับนะคะเพชรเจ็ดสีด่างอันนี้ขอ80 บาทนะคะนี่ค่ะนี่อันนี้ก็สีแจ่มนะคะทรงใบสวยอันนี้มีชื่อว่าพรสวรรค์นะคะพรสวรรค์ นี่นะคะอันนี้ให้ไปต้นละ100นะคะสีชมพูแจ่มมากนะคะสำหรับพรสวรรค์ค่ะ ฉัตรทินกรนะคะอันนี้จะเป็นไม้ใบกลมนะคะแล้วพอโตเขาก็จะเปิดด่างด้วยนะคะตัวนี้ก็จะให้ไป100 บาทนะคะเป็นใบกลมทรงใบป้อมๆนะคะสำหรับฉัตรทินกรค่ะขวัญดาวนะคะขวัญดาวนี่ค่ะสีเขาก็จะเริ่มกัดมาเรื่อยๆแล้วนะคะอันนี้จะเป็นไซส์4นิ้วนะคะอยู่ที่ราคา70 บาทนะคะขวัญดาวไก่อมรินนะคะอมรินจะกัดแบบนี้นะคะนี่ค่ะวันนี้มีไก่อมรินมาแบ่งด้วยนะคะใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะไก่อมรินตอนเด็กๆจะเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้สบายนางฟ้านะคะสบายนางฟ้าเนี่ยค่ะเวลายิ่งโตยิ่งเข้มนะคะสีจะออกชมพูเข้มๆเลยเวลากัดเต็มนะคะสบายนางฟ้าตอนนี้มี4นิ้วแบ่งต้นละ100นะคะ อันนี้จะเป็นไก่อมรินนะคะไก่อมรินเดี๋ยวหนูเอาต้นแม่ให้ชมนะคะตัวนี้เวลาโตขึ้นเขาจะชมพูได้หมดเลยนะคะให้ไปอยู่ที่ต้นละ80 บาทนะคะไก่อมรินค่ะนี่เป็นลูกไม้ผสมพรพะล่วงนะคะสีจะออกน้ำตาลเพิงๆนะคะนี่ไซส์นี้ให้ไปราคา60 บาทนะคะลูกไม้ผสมพรพะล่วงค่ะ อันนี้จะเป็นนำโชคนะคะนำโชคนี่นะคะอันนี้ยังสามารถสั่งได้นะคะเป็นบอนใบกลมป้ายนะคะขออยู่ที่ต้นละ90นะคะสำหรับนำโชคค่ะใบน่ารักมากนะคะตัวนี้นี้นะคะไม้น่าจะเป็นไม้ใหม่เมื่อปีก่อนนี้นะคะสำหรับอันนี้มีชื่อว่าทับหลวงนะคะ เป็นไม้ด่างใบแข็งนะคะตัวนี้ยังไม่ค่อยมีจำนวนเท่าไหร่นะคะใครสนใจหนูขออยู่ที่300 บาทนะคะทับหลวงด่างสวยๆเลยค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่อำนะคะเวลากัดนะคะนี่ต้นแม่หนูอาจจะโทรมนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาเพิ่งฟื้นตัวจากที่ผ่าไปนะคะก็ตอนนี้มี4นิ้วมาแบ่งแล้วเดี๋ยวพาไปชมนะคะจะอยู่ที่60 บาทนะคะหลวงปู่อ่ำเวลากัดจะมี3สีค่ะเขียวขาวชมพูนะคะ หลวงปู่อำนะคะอันนี้ให้ไป60 บาทนะคะสำหรับหลวงปู่อำนะคะก็จะเริ่มกัดสีมานิดหน่อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นบวรรัตนโกสินทร์นะคะนี่ ก็ให้ไปอยู่ที่กระถางละ150 บาทเป็นไม้ใบยาวนะคะพื้นขาวแล้วก็มีจุดขึ้นมาค่ะอันนี้นะคะจะเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป120นะคะนี่ค่ะ ก็จะด่างประมาณนี้เลยนะคะด่างมาแล้วค่ะ นี่ค่ะอันนี้เพชรมณีนะคะโตเขาจะสีชมพูนะคะเป็นไม้กัดสีตอนเด็กจะออกเขียวมานะคะใบแข็งก็อันนี้ให้ไปราคา70 บาทนะคะเดี๋ยวต้นแม่หนูเอาให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ไก่เมรีนะคะไก่เมรีอันนี้ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะสำหรับไก่เมรีค่ะอันนี้จะเป็นม่วงมงคลนะคะม่วงมงคลนี่อันนี้ให้ไปอยู่ที่กระถางละ เอาไป60 บาทนะคะม่วงมงคลสีเขาจะเป็นโทนม่วงเลยนะคะเรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์อันนี้อยู่ที่กระถางละ80นะคะสำหรับเรียกทรัพย์เป็นใบกลมนะคะไม้ตัวนี้ ไก่เศรษฐีนะคะอันนี้ก็จะกัดหน้ามาแล้วนะคะไซส์นี้ให้ไป150 บาทนะคะสำหรับไก่เศรษฐีค่ะ อันนี้พรมฤาษีนะคะต้นนี้ขอ70 บาทนะคะมีแบ่ง1ต้นนะคะสำหรับวันนี้พรมฤาษีค่ะ องค์หญิงทอฝันนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะองค์หญิงทอฝันอันนี้เป็นไม้ด่างนะคะอันนี้จะเป็นเขื่อนสิริกิติ์นะคะต้นละ50นะคะอันนี้จะเป็นข้างในชมพูแล้วก็ขอบออกเปอะๆนะคะอันนี้สมประสงค์นะคะสมประสงค์ นี่ให้ไปราคา80 บาทนะคะสมประสงค์ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเท้ารำไพนะคะเท้ารำไพไซส์นี้ป้ายมาแล้วด้วยนะคะขออยู่ที่70 บาทนะคะเป็นไม้ป้ายนะคะไม้ตัวนี้จะป้ายออกชมพูเข้มหรือบางทีก็จะเรียกว่าป้ายแดงนะคะ เท้ารำไพก็อันนี้นะคะเผื่อท่านใดสนใจนะคะมีจำนวนอยู่นะคะเนี่ยป้ายมาแล้วทั้งหมดเลยนะคะ ดาบซามูไรนะคะอันนี้มีหลายท่านถามเข้ามานะคะว่าใบจะยาวได้อีกไหมนะคะอันนี้คือได้อีกนะคะนี่ ก็เขาจะเริ่มกัดสีไปเรื่อยๆออกโทนเขียวแดงนะคะใครสนใจขออยู่ที่80 บาทนะคะดาบซามูไร อันนี้เดือนกรกฎาคมนะคะไซส์นี้ก็แดงมาแต่เด็กเลยนะคะอันนี้ขอ100 บาทนะคะ100 บาท องคุลีมานนะคะองคุลีมานไม้โทนเข้มค่ะตัวนี้เดี๋ยวพอโตนะคะเนี่ยค่ะเขาเริ่มกัดมาแล้วนะคะกัดแดงนะคะไม้แข็งมากนะคะอันนี้ก็ให้ไป50 บาทนะคะองคุลีมา ทองประกายแสดนะคะนี่อันนี้ก็เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะก้านเขาจะออกสีประมาณนี้นะคะทองประกายแสดให้ไปต้นละ50นะคะสำหรับทองประกายแสดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อเงินนะคะนี่บางท่านก็จะเรียกบ่อเงินบ่อทองนะคะ ตัวนี้ใครสนใจนะคะสำหรับบ่อเงินหนูให้ไปต้นละ50นะคะนี่ค่ะบ่อเงินเขาจะออกโทนขาวๆนะคะ ขอบเขียวนะคะนี่จะเป็นมรกตสยามนะคะ ไม้เก่าค่ะ ตัวนี้จะออกเวลาโตขึ้นจะออกเขียวเปอะๆค่ะ เขียวอ่อนเขียวเข้มนะคะใครสนใจมีอยู่1ต้นนะคะ วันนี้มีแบ่งต้นเดียวเอาไป40 บาทพอนะคะ เมืองใหม่นะคะ เมืองใหม่ อันนี้ก็จะเป็นไม้ใบกลมนะคะ กลมแข็งด้วยนะคะ ตัวนี้ให้ไป ต้นละ80นะคะสำหรับเมืองใหม่ค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นใบหอกโทนหวานนะคะ สีชมพูสวย เวลาตัวสวยมากนะคะ ตัวนี้หนูผ่ามาแต่ว่าต้นแม่วันนี้จะไม่ได้ถ่ายให้ชมนะคะ นี่เพราะว่าเริ่มมืดแล้วค่ะเผื่อใครสนใจนะคะ ขออยู่ที่100 บาทเท่านั้นค่ะ สีสวยนะคะ นี่อันนี้จะเป็นสายพระเนตรนะคะไซส์100 บาทก็จะเป็นสีเขียวตอนเด็กแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้กัดสีนะคะ เวลาโตก็จะกัดแดงนะคะ อันนี้มนชาละวันนะคะ มนชาละวัน คนละตัวกับชาละวันนะคะสำหรับไม้ตัวนี้ก็หนูให้ไปอยู่ที่120 บาทนะคะ เพิ่งมาขายรอบแรกนะคะสำหรับมนชาละวันไซส์4 นิ้วนะคะ ปิ่นลัดนะคะ ปิ่นลัดให้ไป80 บาท ปิ่นลัดก็จะเป็นไม้เก่านะคะ เป็นพื้นขาวแล้วก็มีจุดแดงมาแบบนี้นะคะ อันนี้พอโตขึ้นนะคะ เขาจะกัดข้างในชมพูด้วยนะคะ อันนี้นะคะเป็นชื่อว่าพญานาคราชจะเป็นไม้กาบนะคะไซส์นี้จะอยู่ที่50 บาทนะคะ นี่ค่ะ สาวเมืองสิงห์นะคะ ตอนเด็กๆพื้นเขาจะเขียวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทยอยกัดชมพูนะคะ เป็นตระกูลไม้กัดสีนะคะ สาวเมืองสิงห์ก็ให้ไปต้นละ50นะคะสำหรับสาวเมืองสิงห์นะคะ ต้นแม่ที่หนูให้ชมก็คือจะกัดแบบได้ชมพูทั้งใบเลยนะคะ อันนี้เป็นพญาหงส์นะคะ สีจะออกโทนส้มๆนะคะ อันนี้ก็ให้ไปต้นละ50 บาทค่ะพญาหงส์ หมอยอดเดชนะคะ หมอยอดเดช นี่อันนี้ก็ใบแข็งนะคะตระกูลหมอนะคะ ให้ไปอยู่ที่กระถางละ80นะคะ อันนี้จะออกโทนสีชมพูนะคะนี่ค่ะอันนี้ยอดมงกุฎนะคะ เปิดด่างมาแล้วนะคะ นี่ยอดมงกุฎอันนี้ด่างประมาณนี้หนูให้ไป80 บาทนะคะสำหรับยอดมงกุฎค่ะ ไม้ด่างก็จะขึ้นอยู่กับความด่างของแต่ละต้นเลยนะคะ ได้ลุ้นทุกใบค่ะสำหรับไม้ด่างนะคะ บางทีเปิดด่างเยอะด่างน้อยแล้วแต่ใบเลยนะคะ นี่ไก่สมพงษ์นะคะ ไก่สมพงษ์อันนี้เป็นไม้ใบใหญ่นะคะสำหรับไก่สมพงษ์นะคะ เวลากัดสีก็จะมี เป็นจุดๆเม็ดๆขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ทั่วทั้งใบค่ะนี่นะคะอันนี้เรืองพระนารายณ์นะคะ ให้ดูกันใกล้ๆนะคะ เพราะว่าเวลากัดแล้วค่ะ สีเขาจะ เป็นออกชมพูนะคะ เม็ดที่เคยเป็นจุดๆเขียวๆจุดชมพูนะคะ ก็จะหายไปนะคะสำหรับเรืองพระนารายณ์ก็ตอนนี้มี4 นิ้วยังมีแบ่งอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ใบแข็งด้วยนะคะ อันนี้เซนสาวโพธารามนะคะเขาจะกัดออกขาวนะคะ นี่ ก็สำหรับสาวโพธารามตอนนี้มีแบ่งต้น4นิ้วนะคะราคา40 บาทนะคะเขาจะเป็นพื้นเขียวมาตอนเด็กค่ะพอโตขึ้นก็จะกัดขาวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็นไม้กัดสีค่ะสาวเมืองสิงห์นะคะ นี่สวยมากสาวเมืองสิงห์วรรัตนโกสินทร์นะคะใบยาวมาก ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะ เนี่ยค่ะอันนี้มนชาละวันนะคะ อันนี้มณีเมธานะคะตอนนี้ก็จะมีเป็นไซส์6นิ้วนะคะเริ่มกัดสีมาแล้วค่ะอยู่ที่ราคา450 บาทนะคะมณีเมธาค่ะ อันนี้รัตนบุรีนะคะหรือชื่อหนึ่งพระยาไกรสอนสิงหราชนะคะตัวนี้มี2ชื่อค่ะใครสนใจนะคะให้ไปต้นละ60 บาทนะคะสำหรับรัตนบุรีค่ะเทพธิดานะคะเทพธิดาจะเป็นไม้สีหวานนะคะออกชมพูชมพูเลยนะคะเทพธิดาให้ไปราคาต้นละ70นะคะกัดสีมาแล้วด้วยค่ะตัวนี้นะคะเขากัดได้ทั้งใบเลยนะคะเทพธิดาค่ะอันนี้ก็ไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะนิยมประกวดค่ะตัวนี้เพราะทรงเขาสวยนะคะเวลาเลี้ยงอันนี้ให้ไปต้นละ60มีชื่อว่าคุ้มทรัพย์นะคะคุ้มทรัพย์ชื่อดีด้วยนะคะคุ้มทรัพย์ค่ะอันนี้ก็จะชื่อยาวหน่อยนะคะอันนี้จะชื่อว่าอภิมหึมามหาเศรษฐีนีนะคะชื่อนี้เลยนะคะยาวมากนะคะใครสนใจนะคะก็สามารถสั่งได้นะคะต้นละ100 บาทค่ะ จะเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะตัวเนี้ยอภิมหึมามหาเศรษฐีนีค่ะถ้าจำไม่ได้ก็บอกว่าตัวชื่อยาวก็ได้นะคะตัวนี้นี่ค่ะเหลืองพระนารายณ์นะคะอันนี้ก็จะอยู่ที่ต้นละ80ค่ะเหลืองพระนารายณ์นะคะตอนเด็กจะเป็นเขียวๆแบบนี้เลยเขียวจุดนะคะอันนี้ผาซ่อนแก้วนะคะผาซ่อนแก้วใบดกๆนะคะตัวเนี้ยฟอร์มไม่สูงนะคะฟอร์มพุ่มๆเลยอันนี้ขอต้นละ60 บาทค่ะผาซ่อนแก้วสร้อยสังวานนะคะอันนี้หน้าเงาๆเลยนะคะต้นละ50ค่ะสำหรับสร้อยสังวานจะเป็นแดงเงานะคะไก่ฝรั่งนะคะต้นละ50 บาทนะคะสำหรับไก่ฝรั่งน่าจะออกสีส้มนะคะแล้วก็กัดเม็ดด้วยนะคะเนี่ยค่ะ อาจจะมีเม็ดขาวนิดหน่อยนะคะแทรกตามระหว่างใบค่ะวันเสาร์นะคะอันนี้ตับวันนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ100 บาทกลมมองเลยนะคะแล้วเนี้ยเป็นไม้สีเข้มด้วยนะคะวันเสาร์ค่ะชายชนนะคะต้นนี้ขออยู่ที่70 บาทนะคะสำหรับชายชนนะคะ อันนี้จะเป็นฟ้าสางนะคะฟ้าสางสีสวยมากนะคะไม้ตัวนี้ อันนี้ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะสำหรับฟ้าสางแต่ละใบสีไม่เหมือนกันเลยนะคะ หรือสำหรับใครชอบไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยๆนะคะ อันนี้จะเป็นบัวหิมะนะคะ บัวหิมะให้ไปกระถางละ50 บาทนะคะ บัวหิมะค่ะ อันนี้เป็นเกาะเกร็ดแบบไม่ด่างนะคะ เขาจะมีความคล้าย พริกเกลือนะคะ คล้ายๆนะคะ เพราะว่ามันจะออกโทนเขียว อันนี้แต่อันนี้เป็นเกาะเกร็ดนะคะ ที่ผ่ามาแล้วออกไม่ด่างขาวนะคะ ใครสนใจนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาต้นละ35ค่ะ อันนี้จะเป็นไก่ฮาวายนะคะ ไก่ฮาวาย ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะสำหรับไก่ฮาวายค่ะ อันนี้จะเป็นนาลีบูรพานะคะ ป้ายชมพูแล้วก็เดี๋ยวจะกัดชมพูอีกนะคะ เดี๋ยวหนูดูรูปต้นแม่แล้วหนูจะแปะให้ชมนะคะสำหรับไม้ตัวนี้นะคะ สวยมากนะคะ เวลาโตกัดสวยเลยนะคะ อันนี้ทั้งป้ายทั้งกัดค่ะ ให้ไปต้นละ อันนี้80 บาทนะคะ นารีบูรพา หัวใจมังกรนะคะ หัวใจมังกร อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ60นะคะสำหรับหัวใจมังกรจะเป็นไม้โทนแดงๆนะคะ อันนี้จะเป็นปีกหงนะคะ ปีกหงนี่หนูให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ100 บาทนะคะสำหรับปีกหงเขาจะกัดออกแดงนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นมงคลทรัพย์นะคะ มงคลทรัพย์ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะสำหรับมงคลทรัพย์ค่ะนี่ไก่แก้วมาลายทองนะคะ ต้นละ100 บาทค่ะ ไก่แก้วมาลายทองก็จะเริ่มกัดสีกันมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเพชรคุ้มนะคะ เพชรคุ้มให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละขออยู่ที่100 บาทนะคะสำหรับเพชรคุ้มค่ะ เม็ดขึ้นแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะ สามารถโทรหาหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0642824363 นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ จะมืดแล้วนะคะ ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามนะคะสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ มีคลิปลงให้ชมทุกวันเลย แวะเข้ามาชมก่อนได้นะคะ ก็จะมีแม่พันธุ์ให้ชมด้วยนะคะ ที่สวนจะเป็นไม้ทำเองทั้งหมดเลยนะคะ ถ้ามีพันธุ์ไหนหมดหรือว่ามีพันธุ์ไหนพี่ๆต้องการก็สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ ถ้ามีเดี๋ยวหนูจะเช็คให้นะคะ แต่ถ้าไม่มีต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีก็มีหมดรุ่นบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้พาไปชมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ